ทีนะครับของทางกปปส.ซึ่งจะเข้าไปรวมกันที่บริเวณสวนลุมพินี นะครับจากหลายเวทีนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีของปทุมวัน ราชประสงค์อโศกนะครับหรือราชประสงค์แถวๆนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนว่าทำให้น่าจะมีความปลอดภัยในเรื่องของการดูแลผู้ชุมนุมมากขึ้น โดยวันนี้นะครับทางทีมเราก็ได้ร่วมประชุมกับทาง สำนักงานสาธารณสุขฉุกเฉินนะครับ ก็เรียนว่าวันนี้เราก็เตรียมทีมไว้ นะครับสำหรับการดูแลผู้ชุมนุมนะครับแล้วก็ติดตามในเหตุการณ์สำคัญ ทั้งในกรุงเทพมหานครและก็ต่างจังหวัด วันนี้ทางกรุงเทพมหานครก็ได้มีการแบ่งพื้นที่ในการดูแล นะครับเพิ่มเติมเนื่องจากมีการยุบรวมเวทีนะครับ บริเวณสวนลุมพินีก็จะเป็น นะครับการดูแลที่อยู่ใน ความดูแลของสภากาชาดนะครับทางฝั่งตะวันตกของสวนลุม ส่วนฝั่งตะวันออกก็จะเป็นในส่วนของกรุงเทพมหานครหรือว่าศูนย์การแพทย์
จะแบบ ต้องแบบตรงสว่างแล้วตีฉากหลัง
นะครับศูนย์เอราวัณเป็นผู้ดูแล นะครับส่วนทาง โซนทางเรานะครับคือโซนที่เราแบ่งตรงทำเนียบนะครับ ข้างตะวันออกของทำเนียบก็จะเป็นกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยกรมการแพทย์ดูแล ส่วนทางตะวันตกที่ทางทำเนียบขึ้นไปนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีผังให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทางวชิระพยาบาล ส่วนใต้ลงมาจากนั้นนะครับก็จะเป็นส่วนของสำนักงานแพทย์หรือศูนย์เอราวัณเป็นผู้ดูแล งั้นตอนนี้เองในพื้นที่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับหรือกรมการแพทย์เนี่ยก็จะมีในส่วนที่เรียนเบื้องต้นว่าเป็นส่วนของทำเนียบทางฝั่งตะวันออกนะครับที่เป็นพื้นที่หลักที่จะดูแล
นั่งยืนตรง
กับอีกทีมหนึ่งซึ่งเราปฏิบัติมาเป็นระยะหนึ่งนะครับคือการส่งทีมของต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งทีมในกทมเนี่ยเข้าร่วมกับการทำงานในส่วนของสภากาชาด ซึ่งวันนี้เรามีอยู่2ทีมนะครับมีทีมจากโรงพยาบาลหนองคาย กับโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับจะมีทีมใดทีมหนึ่ง นะครับน่าจะเป็นโรงพยาบาลหนองคายเนี่ย วันนี้ก็จะทำงานร่วมกับทางสภากาชาดนะครับ ส่วนทีมต่างๆในกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีราชวิถี2ทีม นะครับเลิศศิลป์2ทีมนพรัตน์2ทีมแล้วก็รามาธิบดีอีก1ทีมอีก7ทีมก็จะ standby ณที่ตั้ง พร้อมให้การสนับสนุนในกรณีที่มีเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนเบื้องต้นก่อนว่าเป็นการเตรียมความพร้อมและการประเมินสถานการณ์ในการดูแลผู้ชุมนุมทุกวันนะครับเดี๋ยวส่วนในเรื่องของต่างจังหวัดนะครับกับการ ให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลปัจจุบันของผู้บาดเจ็บก็คงให้ทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานสาธารณสุขฉุกเฉินอาจารย์วรักษ์กับอาจารย์สมเกียรติได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับเรียนเชิญอาจารย์วรักษ์ครับ
ครับขอบคุณท่านรองอธิบดีครับ ในต่างจังหวัดก็เป็นการ กระตุ้นให้ในจังหวัดที่มีความเคลื่อนไหวนะครับ หลายๆจังหวัดที่เราได้รับทราบนะก็จะให้ ในพื้นที่ของแต่ละจังหวัดเนี่ยได้เตรียมการในการติดตามสถานการณ์นะไม่ว่าจะเป็นที่ปทุมธานี ที่ กาฬสินธุ์ ที่ ขอนแก่นอุดรและมหาสารคาม รวมทั้งที่นครสวรรค์นะที่ลพบุรีนะครับ หลายๆจังหวัดนะที่มีสถานการณ์ที่มีการเคลื่อนไหวของมวลชนนะเราก็ได้ท่าน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการสั่งการให้ทุกจังหวัดติดตามสถานการณ์แล้วพยายาม เฝ้าระวังรวมทั้งใช้รูปแบบในการ เรียนรู้จากศูนย์ประสานงานส่วนหน้าที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ย ถ้าจำเป็นก็จะต้องเซตทีมปฏิบัติการเช่นเดียวกันนะ ก็อันนั้นเป็นส่วนของการเตรียมการนะครับ ในส่วนอื่นก็ขออนุญาตพูดจำนวนคนไข้ต่างจังหวัดเลยนะครับจะได้ที่จังหวัดตากนะที่เรายังมีจำนวนคนไข้นะก็สรุปณวันนี้นะครับ ยอดคนไข้ก็คงเหมือนเดิมครับผู้บาดเจ็บ 43 จำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย3รายนะรวมทั้งหมดเป็น 46 รายณวันนี้ยังมีผู้บาดเจ็บที่นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย9รายนะครับ ก็มี คนไข้1รายนะครับที่เรากำลังเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิดเพราะว่าผู้ป่วยมีอาการที่ อาจจะ ดูแล้วเนี่ยมีภาวะแทรกซ้อนในการรักษานะครับอันนี้นี่ก็คงจะ ให้ทางแพทย์ทีมแพทย์ที่ดูแลอยู่พิจารณาแล้วก็ ให้การรักษาอย่างเต็มที่ต่อไปครับขอบคุณมากครับ
อันนี้สาหัสที่โรงพยาบาลตราดใช่ไหมคะ
ครับขอบคุณท่านรองอธิบดีนะครับ ในส่วนของกทมนะครับ มีผู้บาดเจ็บคงเดิมนะครับคือเมื่อวานไม่มีผู้บาดเจ็บใหม่นะครับ ผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ย725 รายนะครับเสียชีวิต 20 รายรวมเป็น 745 นะครับ และยังคงพักรักษาตัวอยู่ทั้งหมด 25 รายนะครับ จะมีถ้าเกิดเรารวมทั้งประเทศนะครับเมื่อกี้ของท่านอาจารย์อนุรักษ์ต่างจังหวัดนะครับถ้ารวมกันเนี่ยนะครับผู้บาดเจ็บทั้งหมดก็768 รายนะครับเสียชีวิต 23 รายรวม 791 รายนะครับ และยังพักรักษาตัวอยู่ทั้งหมด 34 รายนะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีเคสที่เราติดตามอยู่ก็คือเด็กที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับที่เหตุเกิดที่ราชประสงค์เด็กคนนี้ตอนนี้อาการดีขึ้นมากนะครับแผลแห้งดีแล้วก็มีการตัดไหมไปแล้วบางส่วนนะครับเด็กสามารถทานอาหารได้นะครับแผลที่ได้รับ บาดแผลจากสะเก็ดระเบิดก็ดีขึ้นทุกวันนะครับ ตอนนี้เรื่องอาการทางสมองก็ดีขึ้นนะครับทานข้าวได้นะครับ ก็คงจะปลอดภัยแล้วนะครับ ส่วนรายอื่นๆนะครับ รายอื่นๆเนี่ยอยู่ในแนวโน้มที่ดีขึ้นหมดนะครับมีเฉพาะคุณลุงที่ชื่ออาแกวนะครับก็ย้ายจากโรงพยาบาลวิภาวดีไปโรงพยาบาลตำรวจได้เกือบอาทิตย์แล้วนะครับตอนนี้คนไข้ก็หายใจเองนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นอัมพาตทั้งตัวนะครับโรงพยาบาลตำรวจรับไว้รักษานะครับ ส่วนรายอื่นก็ดีขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ครับก็โดยสรุปนะครับ ศูนย์ ส่วนหน้าก็จะได้ประชุมทุกวันนะครับแล้วก็มีการติดตามสถานการณ์ แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขฉุกเฉินก็จะติดตามสถานการณ์ของทั้งประเทศนะครับแล้วก็ประสานงานกัน ในกรณีที่มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าเป็นในเขตกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล ทีมต่างๆที่จะจัดเตรียมไว้ก็จะสามารถเข้าช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้โดยการทำงานร่วมกับทางกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็จะมีต้องเรียนว่ามีทางมูลนิธิที่เป็นมูลนิธิหลักคือมูลนิธิร่วมกตัญญูกับปอเต็กตึง แต่ในเขตปริมณฑลก็จะมีมูลนิธิของพื้นที่ต่างๆด้วย ส่วนในต่างจังหวัดก็ต้องเรียนว่าท่านปลัดกระทรวงเนี่ยได้ย้ำเน้นนะครับ ในส่วนของการสั่งการทั้งในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยได้จัดทีมในการติดตามสถานการณ์ในทุกจังหวัดที่มีการเคลื่อนไหวของมวลชน นั้นก็ต้องเรียนว่าเป็นการเตรียมความพร้อมของกระทรวงสาธารณสุขในการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับก็กล่าวโดยสรุปเบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ